มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพจดังโพสต์สงสัย นิกกี้ ก้อยเลิกกัน แต่ขอให้กลับมาเพื่อ วอนอย่าด่าแค่อยากรู้ เป็นอีกคู่รักคนบันเทิงที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับคู่ของนิกกี้ณฉัตรกับหวานใจนักแสดงสาวก้อยอรัชพร ที่ปล่อยโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอนะคะ และเป็นเรื่องเป็นราวในโลกโซเชียลที่มีการติดแฮชแท็กนิกกี้ก้อยพร้อมทั้งมีประเด็นข่าวลือทั้งคู่นั้นได้เลิกรากันแบบเงียบๆออกมาสักพักหนึ่ง จากประเด็นนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นคาดเดาสาเหตุจำนวนมากค่ะ ซึ่งทางด้านก้อยอรัชพรได้เปิดใจออกมาเผยความสัมพันธ์ล่าสุดผ่านช่องทาง YouTube ของนิกกี้ณฉัตรซึ่งทางด้านก้อยนั้นเผยว่าอยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราสองคนเลิกกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการเลิกกันด้วยดี วันนี้ก็เลยมาบอกให้รู้กัน ตกลงกันแล้วว่าเลิกกันแล้ว ล่าสุดเพจดังอย่างอีเจี๊ยบเลียบด่วนนะคะ ได้โพสต์ข้อความสงสัย และงงไปพร้อมๆกันนะคะว่า งงคือเลิกกันแล้ว แล้วจะขอให้กลับบ้านเพื่อ นกอย่าด่ายุ่งนะ แค่อยากรู้ นอกจากนี้ยังได้แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของตัวเองว่าตามกลับไปเก็บของตามมาประกาศกลางงานวันเกิดเพื่ออะไร เป็นดาราหากินกับความสนใจ หากินกับความยุ่งของคน ก็ใจเย็นๆหน่อยแล้วกันนะ คนเขาถามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ไม่ใช่ไปด่าเขายุ่ง คิดถึงเงินทองชื่อเสียงที่ได้มาก็เพราะความเสือกของคนเหล่านี้นั่นแหละ ซึ่งหลังจากทางเพจได้โพสต์ข้อความออกมา คลิปที่ทางนิกกี้ไปร่วมงานวันเกิดพี่สาวตุ๊กกี้สุดารัตน์ก่อนที่จะประกาศออกสื่อ ให้นำมือถือมาถ่ายและพูดความในใจว่าอยากให้สาวก้อยนั้นกลับมาคิดถึงสุดใจ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ตกลงตัดสินใจเลิกรากันในที่สุด ซึ่งหลายคนยังคงคิดว่า มีแค่การงอนและง้อกันอยู่ไม่คิดว่าทั้งคู่จะเลิกกันจริงๆนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ